ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องของเซียนหนองคายครับ มื้อนี้ก็มีเรื่องมาเว้าแบบเร่งเร่งด่วนครับ ที่แรกว่าสิลงสามสิบเอ็ดก็เลยย้านพ่อแม่พี่น้องสิเอาไปลงทุนย้านมันอั้นครับ ก็เลยว่า เอ้าตัดสินใจว่า โอ้ย เสียงว่อโทษทีครับ ก็เลยเทิงย้านออกไปทางนอกก็สิย้านบ่มีเวลา อั่น อัดคลิปครับ ก็เลยมื้อนี้ก็วันที่เท่าใดยี่สิบเก้าเนาะยี่สิบเก้าอัดแล้วก็แล้วเนาะครับ สรุปโค้งสุดท้ายเนาะ บางคนก็หลงผิดหลงถูกจักสิอ่า ไปเล่นตัวใดสิไปเน้นตัวใดจั่งซี้นะ หามันออกมาหามันยังซื้อบ่ท่วงบ่ทันจั่งซี้หามันอั้นจั่งซี้เนาะครับเนาะ ไปหยิบจับผู้ละใบสองใบเนาะครับเนาะ ก็มื้อนี้ก็ก็สิมาสรุปให้จักสองสามหางครับ ง่ายๆแบบว่าให้ถูกก็ถูกไปเลยครับพลาดก็คือพลาดไปเลย โอ้ยเหลี่ยมตาภาพเป็นจั่งใดน้อครับ ชัดเจนบ่ มันหามุมบ่ได้ครับ มันเป็นกระจกที่มันมันสะท้อนแสงครับ หมุนหาอั่นทุกมุมแล้ว แต่ว่ามันเป็นจั่งใดบุเป็นภาพเบลอๆมันอยู่ในป้อมเนาะครับแคบๆมันมันก็หมุนหาบ่ได้อดสมอดสาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อเว้าท่ากันก่อนก็ได้ รอเวลาครับ งวดนี้ก็คิดว่ามั่นใจอยู่ ผมว่า มั่นใจ มั่นใจกว่าซุงวดอีก บางอย่างนี่จับผิดจับถูกเนาะครับเนาะ โอ้ย เสียดาย จากสามมาเป็นสองก็คือสิถูกเบิดเนาะครับเนาะ บางอย่างนี่เนาะ เสียดายเสียดายงวดนี้ล่ะผมสิจับให้ได้เลย เอาให้ได้เลยงวดนี้ สิให้แฟนช่องโชคดีซุผู้ซุคนโลด บางคนเขาเจ้าก็ไปหลงไอ้ไปนำเขาเจ้าเบิ่งกระแสตามกระแสบ่ต้องไปสนใจครับ ตามกระแสไผสิว่าจั่งใดก็อย่าบ่ต้องไปสนใจ ไผสิมาตัวใดก็อย่า ปู่ใดเซียนใดก็อย่า ผมบ่สนใจผมสิเอาของเจ้าของนี่แหละผมสิฟันธงของเจ้าของนี่แหละถือก็ถือไปเลยครับ ให้แฟนช่องถือไปเลยครับ บ่ต้องพะวงหน้าพะวงหลังเฮา ฟันธงฟันให้ โอ้ย ฟันให้ขาดๆเลยครับ ถือบ่ถือกับ ค่อยรู้กัน วันที่หนึ่งครับ จะรู้แล้วหมู่หรือจ่า อันนี้ก็ทางช่องนี้ก็แนะนำให้เป็นแค่แนวทางนะครับเด้อ มักบ่มัก บ่มีไผบังคับครับ ให้พิจารณาดีๆครับวิเคราะห์ดีๆเงินในกระเป๋าของท่านบ่มีไผว่าสิไป ชักจูง ท่าน มาแบบว่า มา ลงทุนมันก็อยู่กับใจของท่านแต่ละท่านครับ ก็พิจารณาเอา บางคนก็มีเลขอยู่แล้วเลขอยู่ในใจอยู่แล้ว เราก็บ่สามารถไปโอนเอียงเพิ่น มาแบบว่ามอมเมาเนาะ ก็ตัวไผตัวมันสิทธิของไผมัน จั่งว่านั่นล่ะ ก็เลยว่าเออมื้อนี้ก็ อยู่ว่างๆผมก็ว่าเออมีโอกาสได้ลงคลิปให้พี่น้อง ก็ คือสิดี มันก็สิดีกว่าทางนอกทางนอกมันเด็กน้อยมันหลายบ้าน บ้านแอดเองมัน เด็กน้อยหลายหลานหลาย มันหาหม้องลงยากครับก็เลย ลงแต่อยู่ในงานนี่แหละครับพอดีว่างว่างพอดีมีจังหวะพอดีครับ ก็สิได้อยู่ดอกมั้ง สิบ ซาวนาทีก็สิได้อยู่ก็พอได้เว้ากับพ่อแม่พี่น้องได้อยู่ ก็เลยถือโอกาสมาเป็นมื้อนี้ เหมาะพอดีบรรยากาศก็ดีครับแต่ว่า ภาพมันก็บ่บ่ปานใดเนาะพี่น้องเนาะมันอยากเหลื่อมตาจักหน่อยจักสิไป พลิกหามุมใด อันนี้ก็ เดี๋ยวสิไสน้อเดี๋ยว ปากกาปากกาอยู่นี่เนาะ เอาแขนๆเลยพี่น้องงวดนี้ มาก็มาบ่มาแล้วก็แล้วบัดนี้ เดี๋ยวก็รู้หมู่หรือจ่า แต่ว่าเลขตัวที่ว่ามันกระแสบ่แรงดอกครับสิพอหาได้อยู่ เลข เลขที่ว่าสิเล่นมันมันกระแสบ่ค่อยแรงปานใดครับ ก็สิพอหาได้อยู่เพราะว่า เปิดตำรากันเด้อครับเด้อ ใส่เนาะ แป๊บหนึ่งนะครับใจเย็นคุยกันไปก่อน ได้เวลาเวลาก่อน เข้ามาแล้วก็ซอยกดไลค์กดแชร์เด้อครับเด้อ ที่เขียนไว้แต่ก่อนอยู่ไสน้อเดี๋ยว หาอันเก่าก่อนนะครับอันเก่า ใส่ว่า เปิดตำราเปิดตำรา โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ไม่สิเขียนใหม่ได้เนาะ อันนี้อันเก่าเนาะครับโอ้ก็เหลื่อมอยู่ว่ะ อันนี้อันเก่าเนาะ อันเก่าเดี๋ยว โทษที ผมสิเว้า อันเก่า อันเก่านี่ผมผมขีดเส้นใต้ให้เนาะครับเนาะ ผมขีดเส้นใต้ให้ อันที่ผมสิมาคุยเรื่องมื้อนี้ก็คือสิเว้าเรื่องเลขเส้นข้างล่างนี่ครับ เดี๋ยวผมสิเน้นให้เดี๋ยว เดี๋ยวผมสิเขียนน่ะอยู่ข้างๆนะครับเนาะเนี่ยมันค่อยสิบ่ได้ อธิบายยากเพราะว่า พี่น้องเข้ามาใหม่อาจสิบ่เข้าใจ เพิ่นสิได้เบิ่งในกรอบนี้นำนะครับเดี๋ยวผมสิจับออกมาไว้ข้างๆนี่ ให้จักสองหาง สองหางหรือสามหางนี่นะครับเนี่ย เดี๋ยวผมขอเวลาเขียนจักแป๊บหนึ่งนี่ ก่อนที่เขียนใบใหม่ก็สิคร้านลอก ย้านพี่น้องเข้ามาใหม่ เพิ่นก็สิมางม เดี๋ยวผมสิขีดเส้น คั่นไว้เด้อครับเด้อของใหม่กับของเก่า บ่ต้องอธิบายยาก คือเลขตัวนี้เนาะ เลขเลขวิ่ง ที่ผมให้นะเลขขยันเนี่ยที่ผมให้ไว้เนี่ย ห้ากับเก้าเนาะครับ ห้ากับเก้านี่ อัน ผมก็ขีดเส้นใต้ห้าเนาะ ห้ารองเก้าเนาะเลขขยัน มานี่ ผมสิมา จับคู่ให้ อันเก่าก็คือเก่านะครับ แต่ว่าผมสิเขียนอันมาไว้ฝั่งนี้ ผมสิเขียนฝั่งนี้ให้พี่น้องเบิ่งเอา อันเก่าก็คือเก่าแป๊บหนึ่ง โอ้ยภาพแม่เนาะเป็นเบลอๆเลยเห็นบ่บุพี่น้อง เดี๋ยว ตัวเบลอรถ มันจับตัวนี้ ก็บ่ได้จับมันตัวใดดอกครับก็จับตัวเก่านี่แหละอัน เลขซุมเก่านี่แหละ เดี๋ยวสิว่าบ่จับให้ซื่อดอก เอา ของเก่า ของเก่าก็มีอยู่แล้ว สองคู่เนาะครับเนาะ อันนี้ อันจับสองหางก็จับไว้แล้ว แต่ว่าอันสามหางนี่ อันเลขตัวเก่านี่มีสิทธิ์น่าสิมาอยู่เดะครับ พี่น้อง อย่าลืมเด้อ บางเทื่อนี่เนาะ บางเทื่อนี่เอ้า ให้มันแล้วๆซะ นี่ล่ะคือจับให้ใหม่นี่ ก็บ่แม่นว่าจับให้ใหม่ดอกครับก็ลอกเอาจากตัวเก่านี่แหละครับ เพราะว่ามื้อนี้ผมมา มาเน้นให้เฉพาะ ในนี้ครับ เพราะว่า ผมบ่อยากให้ไป ดึงออกมาหลายหางมันสิแบบว่ามันลงทุนหลายครับ ก็ถือก็ถือไปเลยครับ สิเห็นบ่น้อเนาะ โอ้เห็นอยู่ดอก เดี๋ยวผมสิอธิบายครับ แป๊บหนึ่งโอ้ยภาพเบลอโทษทีเด้อพี่น้อง อันนี้ก็ อันนี้มันก็จับอยู่แล้วนะครับจับอยู่แล้ว ผมก็ อันนี้ก็เป็นตัวเก่าอันนี้ก็เป็นตัวเก่าอันนี้ก็เป็นตัวเก่าอันนี้จับใหม่ เก้าศูนย์นี่จับใหม่ อันที่ผมมา สรุปโค้งสุดท้ายมื้อนี้ก็ย้านย้านมันออกตัวนี้ย้านพี่น้องบ่ได้นะ เนี่ย อันสองตัวนี่ผมก็จับไว้ให้แล้วล่ะ พี่น้องก็ซื้อตรงๆไปเลย เนี่ยอันผมขีดกั้นกลางไว้ดอกอันใหม่ เข้าใจเนาะครับเนาะ อันใหม่ แคปเอาเด้อพี่น้องเด้อ นั่นล่ะ แม่นสิไผสิว่ามาแต่ใดก็อย่า หามันออกมาจั่งซี้ หาจากจากเจ็ด จากเจ็ดมาเป็นเก้าจั่งซี้นะครับ สองตัวก็จับไว้ให้เบิดแล้วล่ะ คิดว่าบ่พลาดครับงวดนี้ ติดศูนย์แน่นอน อันเก่านี่อันเก่าอยู่ในใบเดียวครับเนาะขยายใหญ่ๆ นี่ล่ะผู้เพิ่นมาใหม่เพิ่นก็สิ ได้เข้าใจเนาะครับเนาะ อันนี้คือของเก่าที่ลงคลิปก่อนอันฝั่งนี้อ่ะ คือเป็นของใหม่เด้อครับเด้อ ของใหม่มาสรุปโค้งสุดท้ายก็มีแค่นี้แหละครับนี่ เนาะ เข้าใจเนาะ เพราะว่าโอ้ร้อน เพราะว่าของผมมัน ค่อนข้างสิมั่นใจครับ ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อครับเด้อ สสนับสนุน รัฐบาลผู้ละใบสองใบ ผมว่ามาแน่นอน ถ้าผู้เพิ่นไปเล่นนั่นห้า รองเก้าอะนะ ก็เอาศูนย์ไปใส่ เอาศูนย์ไปใส่ก็ได้เอาหนึ่งไปใส่ก็ได้เท่านั้นล่ะบ่ต้องเอาไปใส่หลาย ถ้าเอาถ้าเอาไปใส่หลายมันสิหลายหางอันอันหนึ่งนี่แอดนี่บ่บ่ บ่ค่อยมักแต่ว่าก็มีสิทธิ์คือกันแต่ว่าแอดบ่ค่อยมักคันสิจับมาเนี่ยก็สิหลายหาง แต่ว่าคิดว่า ศูนย์เป็นตัวเขาเอิ้นหยัง ศูนย์นี่เป็นตัวประกอบเนาะครับเนาะเพราะว่าเราเด่น เด่นห้า รองเก้า อันนี้แอดก็เลยเอา ศูนย์กับเจ็ดไปจับใส่ก็แค่นั้น ถ้าพ่อแม่พี่น้องมักหนึ่งก็เอาสามารถเอาไปใส่ได้คือกัน แต่ว่าบ่อยากจับหลายจับหลาย มันสิหลายหางก็แล้วแต่เด้อ เพราะว่าอันมักไผมักมันเนาะครับเนาะ ถ้ามัน โป้งป้างมามันมันสิบ่ถูกนำเขา ซั้นแล้วก็บ่ ให้ชักชวนเล่นการพนันดอกครับแต่ว่า แอดนี่ก็ให้เป็นแค่แนวทางเป็นเลขวิเคราะห์มันน่าสิมาซื่อๆครับเลขคำนวณ ก็ อยากมาลง ให้ท่านผู้ชมเบิ่ง เอ้อเลขนี่มันน่าสนใจเลขน่าสิมา ให้ ใช้สติดีๆพิจารณาดีๆ ก่อนลงทุนครับมีความเสี่ยง ตลอดครับ บ่มีไผ สิรู้ว่า เลขตัวนี้ตัวนั้นสิมาล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ทางช่องเองก็ให้เป็นแค่แนวทาง ให้ไปพิจารณาอีก สุดท้ายนี้ก็ ให้ เอฟ ซี แฟนช่อง มีโชคมีชัย ร่ำๆรวยๆ หมานๆเฮงๆปังๆ ขอให้ เข้าสามตัวตรงๆ ให้ช่องแตกไปเลยครับ สุดท้ายนี้ก็ ขอ อำนาจ คุณศรีรัตนตรัย ว่านหลวงพ่อพระไสยให้พรลูกหลานทางช่องเซียนหนองคาย ให้ โชคโชคมันหมาน เด้อครับ สวัสดีครับ